สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องกาฟิวนะครับเสไทยรถสวยวันนี้พารถเข้าใหม่มาให้ชมกันนะครับ กับเจ้า Toyota Venturi นะครับ สามจุดศูนย์ จี ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน หมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับผ่อน หก ปีนะครับใครอยากได้รถ Venturi เปิด สอง ประตูแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลย เกียร์ออโต้นะครับ ได้รถที่สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ รถเกรด A มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้เรียบร้อยนะครับ ปี สิบแปด ราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถไปใช้งานไปทำป้ายเหลืองไปวิ่งท่องเที่ยวไปวิ่งส่วนตัวนะครับ แนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ สภาพยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับได้รถที่แบบ สวยสุดๆเลยนะครับ ได้รถในส่วนของสีขาวนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมโลโก้โตโยต้านะครับ โครเมียมสวยแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ โฉมหน้านะครับ นี่ตัวไฟนะครับ สามารถไฟยังใหม่นะครับ ยังขาวอยู่เลยนะครับ ในส่วนของตัวไฟมาในส่วนของตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวกระจกนะครับ ก็มาในส่วนของกระจกโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ติดฟิล์มมาให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ตัวยางนะครับ เปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้ว ทั้งสี่เส้นนะครับ มาในส่วนของยางเม็กซีดนะครับ สภาพยางพร้อมใช้งานล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ด้ามจับจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับนี่แล้วบอกเลยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าตัวเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนตัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลย ด้ามจับก็มาในส่วนของด้ามจับโครเมียมนะครับนี่ตัวเวนจูรี่โครเมียมก็จะดูด้านล่างนะครับ คาดคิ้วด้านบนด้วยโครเมียมนะครับ เปิดประตูนะครับก็มาในเจอในส่วนของตัวด้านล่างนะครับนี่ตัวนี้นะครับก็มาในส่วนของตัวนี้อุปกรณ์แม่แรงก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลย นี่ ในส่วนของใครที่ได้ตัวรถไปนะครับ ก็ได้ในส่วนของ ได้ในส่วนของพรมสีดำนะครับ ตัวนี้ก็พรมสีดำแล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะหนังเวนจูรี่โซฟาคู่หน้าสองตัวนะครับ ด้านหลังสามนะครับอ่าตรงกลางสามด้านหลังสี่นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้าที่นั่งแบบนี้เลยนะครับคอนโซลกลางแบบนี้เลยนะครับ ก็มาในส่วนของ ตัวเกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับขับขี่สบายสะดวกนะครับนี่ได้ดูในส่วนของภายในตัวฝ้านะครับ สภาพเดิมๆโรงงานไม่มีรอยเจิมนะครับ สภาพตัวฝ้าคือยังใหม่มากนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีช่องแอร์นะครับ ช่องระบายอากาศปรับแอร์ได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะมีด้ามจับให้นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับสำหรับคนนั่งนะครับนี่ ได้รถที่สวยสุดๆเลยนะครับ แล้วกว้างขวางตัวนั่งสบายรถครอบครัวนั่งเที่ยวนะครับ เปิดได้ทั้งสองประตูเลยนะครับ ก็ประตูสามารถเปิดได้ทั้งสอง ฝั่งเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็สามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถคือแบบว่าสวยมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ นี่เป็นรถครอบครัวนะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนะครับ นี่ในส่วนของตัวเบาะนะครับ นี่เป็นเบาะหนังนะครับ ตรงนี้สี่ที่นั่งนะครับ ได้รถที่แบบสวยสุดๆนะครับ ตรงนี้ก็สามที่นั่งนะครับ นี่แล้วกว้างขวางมากจะเป็นโซฟาคู่หน้านะครับ พรมมายังใหม่มากเลยนะครับ ได้รถที่แบบสวยสุดๆเลยนะครับ ตัวน็อตนะครับ เดิมโรงงานไม่มี รอยเจิมนะครับ นี่เคยอยากได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็ในราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยางบอกเลยยางใหม่นะครับ เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วนะครับ ทั้งสี่เลยนะครับนี่สภาพรถแบบสวยงามสุดๆนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็มาในส่วนของโครเมียมนะครับ นี่เวนจูรี่นะครับ โลโก้โตโยต้านะครับ เป็นตัว G นะครับ ตัวนี้เนาะสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าซิปปัดน้ำฝนต่างๆนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็มีโช้คให้แบบนี้เลยนะครับ นี่สภาพรถแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีโช้คน็อตนะครับ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดแต้มสีจากโรงงานนะครับ นี่สำหรับใครที่ได้รถตัวนี้ไปนะครับ นี่ตัวน็อตนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ในรถที่สภาพสวยๆแบบนี้เลย ตัวยางเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับ สภาพยางพร้อมใช้งานล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ เปิดประตูได้ทั้งสองเลยนะครับ นี่ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ เปิดประตูได้ปกติแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปนั่งแล้วก็สตาร์ทให้ดูกันหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับนี่ ในส่วนของตัวรถตัวนี้นะครับ ได้ในส่วนของ กุญแจนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจ รีโมทนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหนัง เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ แล้วก็จะเป็นโลโก้ นะครับ นี่ จะเป็นโลโก้แบบนี้เลยนะครับ โลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ ก็อยู่ในเกียร์ P นะครับ พอรถเป็นเกียร์ออโต้เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันแปดสิบสองนะครับ นี่หน้าปัดแบบสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่จับให้เรียบร้อยนะครับ ปรับกระจกออโต้ด้านขวานะครับ ตรงนี้วางแก้วน้ำวางอุปกรณ์ได้นะครับ นี่ ปรับไฟได้ปกติเลยนะครับ สภาพรถสวยๆพร้อมใช้งาน ตรงนี้ก็จะมีด้ามจับให้นะครับ ในส่วนของตัวฝ้านะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีกระจกเล็กๆให้นะครับ นี่สำหรับตัวกระจกนะครับ มองหน้านิดนึงนะครับสำหรับตัวกระจกนะ ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้ จะเป็นแม่เหล็ก อ่า ตรงนี้ก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวฝ้านะไม่มีรอยเจิมนะครับ ตัวฝ้าคือใหม่มาก นี่ ตรงนี้นะครับก็สามารถใส่ของใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็สามารถวางของวางอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปิดเปิดปิดได้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เปิดปิดได้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถวางของวางอุปกรณ์ได้นะครับ นี่ในส่วนของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นเบรกมือแบบนี้เลยนะครับ นี่ ในส่วนของตัวเบรกมือนะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกคนนี่ เราเหยียบให้ดูหน่อยเบรกมือเราก็จับปุ๊บแล้วก็หมุนปุ๊บอ่าเราปล่อยเบรกมือแล้วนะครับ ตัวนี้พอดึงขึ้นนะครับปุ๊บล็อกเบรกมือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวอยู่ในเกียร์ R นะครับอ่ะ R P นะครับ R ถอยหลังนะครับ N ว่าง D ไปหน้านะครับ นี่ขึ้นเขาลงห้วยโอ้โหตอบโจทย์มากนะครับสำหรับรถตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของช่องแอร์นะครับผมช่องแอร์นะ ก็ช่องแอร์นะครับ ด้านขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับสองจุด ด้านกลางก็จะเป็นเคลือบ พลาสติกให้ด้วยนะครับ หน้าจอตรงกลางตรงนี้ใส่สัมภาระใส่อุปกรณ์ได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทนะควบคุม แล้วก็จะเป็นหน้าจอในส่วนของหน้าจอวิทยุแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอเนาะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับแอร์ปรับช่องแอร์ได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ก็ปรับช่องแอร์เนาะปรับความเย็นแอร์นะครับ นี่เปิดแอร์นะครับ ตัวนี้ก็เปิดแอร์เนาะ ตัวนี้เปิดแอร์ด้านหลัง แล้วตรงนี้เปิดแอร์นะครับ A ทับ C เนาะ นี่ระบบแอร์นะครับ นี่ตัวนี้ก็สามารถใส่ของใส่อุปกรณ์ได้นะ ในนี้ใส่เหรียญได้ ตรงนี้ก็ใส่ได้นะครับ อ่า ช่องเก็บสัมภาระนะครับ ก็เซลล์ชาร์จบุ๊กต่างๆ ก็อยู่ครบนะครับ ก็ใส่อุปกรณ์ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนาะ นี่ ให้ดูหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือกาอ่าคู่มือรับประกันคุณภาพรถยนต์ นี่ เป็นคู่มือรับประกันคุณภาพรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็มีมาแล้วเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น คู่มือการใช้ รถ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้รถของ Venturi นะ นี่จะมีคู่มือมาให้แบบนี้เลยนะครับ ก็มีมีให้เกือบทุกคันเลยนะครับ มา ตัวนี้ก็ เป็นคู่มือการใช้รถเหมือนกันนะครับ นี่ คู่มือสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปนะครับกับเราเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับสองจุด นะครับ นี่ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ก็ดูเบาะได้เลยนะครับ เบาะหนังเดิมเดิมนะครับ เบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วเบาะหนังคือแบบโอ้โหสวยมากนะครับ ในส่วนของเบาะหนังไม่มีรอยขาดหรือหยุกยุ่ยนะครับ ตัวเบาะคือใหม่มากนะครับ นั่งสบายรอยตะเข็บสีขาวเบาะหนังสีดำนะครับ ดีวิธีจับด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระจกให้สำหรับคนนั่งข้างด้วยนะครับ ในส่วนของ ตัวกระจกนะครับ นี่ในส่วนของตัวกระจกก็สวยมากนะครับ ก็พับได้เป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ก็ปรับไฟได้ปกตินะครับ นี่เปิดไฟได้ปกติเลยเนาะ อ่า สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ กระจกมองหลังนะครับ ก็มองได้ไกลนะครับ ก็มีชัดเจนแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวจก ตัวนี้บอกเลยว่าเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายมาก ในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะครับ อ่า ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีปุ่ม นี่ ตรงนี้สามารถกดได้นะครับ เวลาเราขี่ อ่า อันนี้เวลาเราขี่ ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วฝนเพิ่งหยุดเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ช่วยในการลื่นกันถนนลื่นได้นะครับ ปรับกระจกออโต้ด้านขวานะครับ นี่ ปรับกระจกออโต้ด้านขวานะครับ นี่ กระจกแบบออโต้นะครับ ตรงนี้ก็ล็อกกระจก ล็อกล็อกล็อกรถนะครับ ตรงนี้ล็อกกระจก ตรงนี้ใส่ของได้นะครับ ตรงนี้สามารถไปใส่ปุ่ม push start ได้นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของปรับกระจกระบบไฟฟ้าเนาะ ให้ดูหน่อย ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราดูในส่วนของ ตัวห้อง ดูในส่วนของตัว <laughs> ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ บอกเลยว่าเครื่องใหม่มากนะครับ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ รถแบบสภาพห้องเครื่องแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับแผ่นเพจอุปกรณ์ต่างๆนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ตัวน็อตถูกแต้มสีครบเดิมๆนะครับ อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ นี่แผ่นกันความร้อนนะครับ ก็ถือว่ายังใหม่มากเลยนะครับ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนต่างๆนะครับ นี่ บอกเลยว่ารถเครื่องเดิมโรงงานนะครับ รถพร้อมใช้งาน รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ <laughs> นี่ สำหรับใครที่สนใจนะครับ บอกเลยว่ารถของเรามีให้เลือกแบบเยอะมากนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็มาในส่วนของ ตัวนี้นะครับ ก็ปรับแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นวิทยุนะครับ เปิดเพลงได้ปกตินะครับ ตัวนี้เราก็สามารถเปิดเพลงได้แบบปกติเลยนะครับ แล้วก็ นี่ใครที่ได้ไปนะครับ เจ้าตัวนี้นะเราก็เปิดเพลงได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับ นี่ สภาพรถแบบสวยสุดๆนะครับสำหรับใครในตัวนี้ก็เป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ ช่อง แอร์ ต่างๆนะครับ บอกเลยว่า ได้รถที่สวยมากเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้าตัวนี้เนาะ นี่ แล้วก็ได้ในส่วนของกุญแจ กุญแจรีโมทนะครับทุกคน นี่กุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับนี่โอ้โหกุญแจรีโมทแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพรอบคันนิดนึงนะครับนี่ สภาพรอบคันแบบสวยมากแล้วน้องฟิวมีรถให้เลือกแบบเยอะมากนะครับในส่วนของตัวรถตู้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้หน้าสั้นรถตู้หน้ายาวนะครับนี่ ก็จะเป็นรถตู้หน้าสั้นรถตู้หน้ายาวน้องฟิวก็มีให้เลือกนะครับ หน้าสั้นหน้ายาวนะครับ สภาพรถแบบ สวยๆแล้วครบจบนะครับสำหรับใครที่ออกรถไปนะครับก็มีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับเบาะเดิมโรงงานเบาะ วี ไอ พี สามแถวนะครับ อ่ามีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้นะครับได้รถไปใช้งานแบบชิลๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะก็มีรถให้เลือกแบบเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรถตู้รถคอกนะครับตู้ทึบนะครับพวกรถพลอยตู้แห้งตู้เย็นคอกรั้วอ่าโตนเดียวโฟวินนะครับรถเก๋งต่างๆนะครับน้องฟิวก็มีให้เลือกแบบเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะครับไปประกอบอาชีพสักคนสักคันนะครับ ก็ไปประกอบอาชีพได้นะครับนี่รถน้องฟิวมีทั้งหมดสี่สาขานะครับกรุงเทพบุรีรัมย์สุราษฎร์สองสาขานะครับใครสนใจออกรถกับน้องฟิวก็ติดต่อได้เบอร์ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้านะครับศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้านะครับ นี่
ล็อกเหรอ
ใครอยากได้รถนะครับตัวไหนก็สอบถามได้นะครับเบอร์น้องฟิวสามารถ add ไลน์ได้นะครับบอกเลยว่ารถน้องฟิวมีให้เลือกแบบเยอะมากนะครับอีกสาขาหนึ่งก็เป็นรถตอนเดียวทั้งหมดเลยนะครับ นี่เคยอยากได้ตัวไหนชอบตัวไหนนะครับสามารถสอบถามน้องฟิวได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้านะครับศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้าเบอร์น้องซาฟิลสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับอ่าเราไม่ได้มีรถแค่ตัวเดียวนะครับเรามีเป็นร้อยร้อยคันเลยนะครับแต่ละตัวนะครับก็มีสต็อกมากกว่า ห้าพัน คันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสามารถโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับโปรโมชั่นน้องฟิวก็มีให้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับคลิปนี้นะครับน้องฟิวพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากออกรถกับน้องกาฟิวนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องกาฟิวนะครับเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีนะครับขายรถทั่วประเทศเลยนะครับบ๊ายบาย